ครับ สวัสดีครับ ก็ได้เวลาที่เคลื่อนสรีระนะครับ เพื่อที่จะ ยก ลงนะฮะขึ้น รถนะครับ เพื่อไป ฌาปนกิจที่เมรุประจำหมู่บ้าน ครับ ก็มีลูกมีหลานมาช่วย ในการช่วยกันยกขึ้นรถนะครับ ครับ
บ่ตายมันเจอทุกคน
ครับได้ขึ้นไป นะฮะ ก็ลูกก็หลานมาช่วยกันนะครับ
ไปทางซ้ายแน่
เพื่อที่จะนำไปที่วัดบ้านเชือกนอกนะครับ
บ้านหอมเห็นบ่
ครับ ครับ อันนี้ก็คือเครือญาตินะครับที่มาส่ง อันนี้เป็นเพื่อนๆของลูกสาวผู้ตาย มาส่งเป็นครั้งสุดท้าย ครับอันนี้ก็คือลูกหลาน
เชือกมามัด
ครับ
ว่าจะมัดเลยลงเห็นเลย ลุกเข้าไป เออขวางเขาเนี่ย มัดน้ำก่อน ตกหลุมตรงนั้น
ก็คงประมาณสักบ่าย 3นะครับ บ่าย 3ก็จะ ฌาปนกิจนะครับ ส่งผู้วายชน ขึ้นสู่สวรรค์
ใส่เชือกก็ได้
ครับซึ่งเป็นธรรมชาติของ มนุษย์เกิดมาทุกคนก็ต้องจากโลกนี้ไป ครับ ก็ขอกล่าวคำว่า เสียใจขอแสดงความเสียใจครับ ศูนย์ประสานงานพระพุทธศาสนา ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ